สวัสดีครับ พบกับรายการทีเด็ดบอลสูงต่ำกับเฮียซ้ง รายการที่จะวิเคราะห์ทีเด็ดสูงต่ำเต็มเวลาเจ้าแรกและเจ้าเดียวในประเทศไทย สนับสนุนโดย หนึ่งสองสาม วิน หนึ่ง มิติใหม่แห่งการเดิมพันระดับพรีเมียม และระบบแนะนำเพื่อนที่ดีที่สุดในตอนนี้ สนใจกดที่ลิงก์ด้านล่างกันได้เลยนะครับ สูงต่ำคู่แรกในวันนี้นะครับ ในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของวูฟแฮมตันคู่นี้จะทำการแข่งขันกันในเวลาเที่ยงคืนครึ่งของค่ำคืนนี้นะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเจ้าบ้านนะครับตอนนี้อยู่อันดับเจ็ดลงเล่นสิบแปดนัดชนะเก้าเสมอสี่แพ้ไปห้ายิงได้สามสิบเสียไปยี่สิบหกประตูมีสามสิบเอ็ดคะแนนส่วนทางวูฟแฮมตันตอนนี้อยู่อันดับเก้าลงเล่นสิบแปดนัดชนะเจ็ดเสมอสี่แพ้ไปเจ็ดยิงได้สิบสามเสียไปสิบสี่ประตูมียี่สิบห้าคะแนนผลงานล่าสุดของทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด คือการเปิดบ้านอัดเบอร์ลี่มาสามประตูต่อหนึ่งส่วนทางวูฟแฮมตันนะครับผลงานล่าสุดเนี่ยเปิดบ้านเสมอกับเชลซีมาศูนย์ประตูต่อศูนย์ และถ้าเราดูจากสกอร์สูงต่ำนะครับ เชลซีเอ่อวูฟแฮมตันนะครับขออภัยวูฟแฮมตันเนี่ยออกสกอร์ต่ำมาแล้วแปดเกมติดนะครับเป็นทีมที่ต้องบอกว่าอยู่เหนือทุกกฎเกณฑ์จริงๆเวลาต่อให้ทีมไหนเนี่ยยิงจ๋าๆมาเลยเนี่ยมาเจอกับวูฟแฮมตันออกต่ำหมดเลยนะครับผลงานล่าสุดในการเจอกันของคู่นี้เนี่ยเจอกันในบ้านของวูฟแฮมตันเมื่อวันที่ยี่สิบเก้าสิงหาเกมนั้นเนี่ยแมนยูเป็นฝ่ายบุกมาเฉือนเอาชนะไปได้หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับและถ้าเราดูจากสถิติย้อนหลังนะครับนับตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า มาจนถึงตอนนี้เนี่ยคู่นี้เนี่ยเจอกันมาแล้วทั้งหมด เจ็ด ครั้งนะครับออกสูงแค่นัดเดียวที่เหลืออีกหกนัดเนี่ยออกต่ำรวดเลยนะครับถือว่า วูฟแฮมตันเป็นทีมที่มักจะผลิตสกอร์ต่ำให้พวกเราได้ชื่นใจกันค่อนข้างเยอะนะครับ เกมนี้เนี่ยแมนยู มีผู้เล่นเจ็บหนึ่งรายนะครับนั่นคือพอล ป็อกบาส่วนวิกตอร์ ลินเดเลิฟและเอริกไบยี่ลุ้นเช็คฟิตทางวูฟแฮมตันฮวังฮีชาน เยอร์ซันมอสเกราและเปโดเนโตได้รับอาการบาดเจ็บส่วนฟาบิโอซินวาและรายานอิตนูรีลุ้นเช็คฟิตนะครับเกมนี้เนี่ยแมนยูน่าจะมาในแผน สี่ สอง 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 นะครับผู้รักษาประตูดาวิดเดเกอาแบ็กซ้ายดาโลแบ็กขวาลุคชอคู่เซนเตอร์แม็กไกวร์ยืนคู่กับวารานกลางรับสองคนเฟร็ดยืนคู่สกอตแม็กโทมิเน กลางรุกนะครับสองคนบรูโน่เฟอร์นันเดสจาดอนซานโชคู่กองหน้าเป็นคริสเตียโนโรนัลโดยืนคู่กับมาคัตแรดฟอร์ด ทางฝั่งวูฟแฮมตันนะครับน่าจะมาในแผน สาม สี่ สาม ผู้รักษาประตูโจเซ่ซาเซนเตอร์สามคนแม็กซ์คิวมอง คอนเนอร์โคดี้ และโรมานซาอิสนะครับ กลาง สี่ คน เนลสันเซเมโด รูเบนเนเวส จาโอมูตินโย และมาเซล ส่วน สาม ประสานแดนหน้านะครับ ดานิเอลโพเดนส์ ราอูลฮิมิเนส และอาดามาตราโอเล่นะครับ เกมนี้เนี่ยแน่นอนว่าแมนยูเนี่ยค่อนข้างได้กำลังใจมากนะครับ จากเกมที่เอาชนะเบอร์ลี่มาได้ แต่วูฟแฮมตันก็ยังเป็นทีมที่มักจะเหนียวแน่นเสมอนะครับ ต่อให้เขาโดนไปโดนยิงนำก่อนก็ตามนะครับ ส่วนมากเนี่ยก็พยายามที่จะโต้กลับบ้าง แต่เกมรับเขาจะเหนียวแน่นจริงๆ คู่นี้มองว่าสกอร์ต่ำเนี่ยน่าจะออกมาได้นะครับ มองว่าคู่นี้น่าจะไม่เกิน หนึ่งศูนย์ มองว่าคู่นี้นะครับกดต่ำไม่ได้เลยนะครับ กินเต็มแน่นอนนะครับ สูงต่ำคู่ที่สองนะครับในศึกลาลิกาลีกสเปน บียาร์เรอัลจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของเลบันเต้ คู่นี้จะทำการแข่งขันกันในเวลาตีหนึ่งของค่ำคืนนี้นะครับ บียาร์เรอัลเจ้าบ้านนะครับ ตอนนี้อยู่อันดับ สิบ ลงเล่น สิบแปด นัด ชนะ หก เสมอ เจ็ด แพ้ไป ห้า ยิงได้ ยี่สิบหก เสียไป ยี่สิบ ประตูมี ยี่สิบห้า คะแนน ส่วนทางเลบันเต้นะครับ ตอนนี้อยู่อันดับ ยี่สิบ ลงเล่น สิบแปด นัด ไม่เคยชนะใครเสมอ แปด แพ้ไป สิบ ยิงได้ สิบเก้า เสียไป สามสิบหก ประตูมี แปด คะแนน ผลงานล่าสุดของทาง บียาร์เรอัล คือการเปิดบ้านถล่มเดปอร์ติโวอาลาเบสไป ห้า ประตูต่อ สอง ส่วนทางเลบันเต้นะครับ ผลงานล่าสุดเปิดบ้านแพ้ให้กับบาเลนเซียมา สี่ ประตูต่อ สาม คู่นี้เจอกันล่าสุด เป็นเกมกระชับมิตรนะครับในบ้านบียาร์เรอัลแล้วก็เสมอกันไป ศูนย์ ประตูต่อ ศูนย์ นะครับ เกมนี้เนี่ยทางฝั่งบียาร์เรอัลเนี่ยมีผู้เล่นเจ็บเพียงแค่คนเดียวนะครับ นั่นคือโรเบนปีนาแต่ที่เหลือเนี่ยเช็คฟิตเยอะมากนะครับ ทั้งเซสออเรีย ดานจูมา ดาเนียราบา ฟรานซิสโกโกแลง บูไล ดีอาร์ เซอร์จิโอ อาเซนโจ นะครับ ซามูเอล ชูควิเซ่ และอิซาเมนดี้ ส่วนทางเลบันเต้เนี่ยมีผู้เล่นติดโทษแบนสองรายนะครับ คือกองหน้าตัวเก่งอย่างโรเบโตโซดาโด และเปเปลู ส่วนสโครดานมุตาฟียังเจ็บอยู่นะครับ ที่ลุ้นเช็คฟิตเนี่ยมีเซจิโอโปสติกาและเนมันยาราโดจานะครับ เกมนี้เนี่ยถ้าเราดูนะครับ เกมรุกของทางบียาร์เรอัลเนี่ยถือว่าค่อนข้างดีเลยนะครับ สามประสานแดนหน้าทั้งเคราร์ดโมเรโน ปาโกอากาแซนะครับ ก็ ถือว่า น่าจะผลิตสกอร์ให้กับบียาร์เรอัลได้นะครับ แล้วเจอกองหลังอย่างเลบันเต้เนี่ย ผมว่ายังไงก็ยิงเยอะนะสำหรับบียาร์เรอัลเกมนี้นะครับ สามลูกน่าจะเอาไม่อยู่นะครับ หมายถึงสกอร์รวม เพราะว่า คู่นี้นะครับ ถ้าเราดูสถิติย้อนหลังของทั้งสองทีมเนี่ย สามเกมหลังสุดออกสูงหมดเลย แล้วสูงแบบ อื้อหือ สูงเยอะมากนะครับ อย่างต่ำคือ สี่ ลูกนะ ดังนั้นคืนนี้มองว่าน่าจะมี สามหนึ่ง ให้เห็นนะครับ สี่ ลูกเป็นอย่างต่ำ มองว่าคู่นี้สกอร์สูงเต็มๆนะครับ สูงต่ำคู่ต่อมานะครับในศึกลาลิก้าลีกสเปนโอซาซูน่าจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของแอตเลติกบิลเบาคู่นี้จะทำการแข่งขันกันในเวลาตีสามของค่ำคืนนี้นะครับโอซาซูน่าเจ้าบ้านตอนนี้อยู่อันดับ สิบสี่ นะครับลงเล่น สิบแปด นัดชนะ ห้า เสมอ เจ็ด แพ้ไป หก ยิงได้ สิบเจ็ด เสียไป ยี่สิบสอง ประตูมี ยี่สิบสอง คะแนนส่วนทางแอตเลติกบิลเบาตอนนี้อยู่อันดับ สิบเอ็ด นะครับลงเล่น สิบเก้า นัดชนะ ห้า เสมอ เก้า แพ้ไป ห้า ยิงได้ สิบเจ็ด เสียไป สิบหก ก็ถือว่ามีค่าเฉลี่ยของประตูเกิดขึ้นค่อนข้างต่ำนะครับตอนนี้ก็มีอยู่ ยี่สิบสี่ คะแนนสำหรับบิลเบาคู่นี้เนี่ย ผลงานล่าสุดของทางเจ้าบ้านนะครับโอซาซูน่าเนี่ยบุกไปแพ้ให้กับเคตาเฟ่มา หนึ่งศูนย์ ส่วนทางบิลเบาเนี่ยเปิดบ้านแพ้ให้กับเรอัลมาดริดมา สอง ประตูต่อหนึ่ง คู่นี้นะครับเจอกันล่าสุดในบ้านของบิลเบาแล้วก็เสมอกันไป สอง ประตูต่อสองนะครับ เกมนี้เนี่ยถ้าเราดูในส่วนของสถิติก่อนนะครับมาดูกันในส่วนของสถิติย้อนหลัง สิบ เกมหลังสุดของทั้งคู่ มีสิ่งที่น่าสนใจคือออกสกอร์ต่ำเนี่ยถึง เจ็ด นัดเท่ากันนะครับออกสูงแค่ สาม นัดนั่นคือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ จาก สิบ เกมหลังสุดนะครับ ถึงจะออกต่ำนะถือว่ามีเปอร์เซ็นต์ที่ค่อนข้างน้อยมากนะครับ ส่วน ตัวผู้เล่นเนี่ยโอซาซูน่าก็ถือว่าค่อนข้างจะพร้อมนะ ทั้งพวกกองหน้าตัวเก่งอย่างรูเบนกาเซียและกีเก้กาเซียนะครับ ส่วนทางบิลเบาเนี่ย ขาดกองหน้าตัวเก่านะครับอย่างราอูลกาเซียนะครับทำให้คืนนี้เนี่ยเป็น โอกาสของไอฮานซานเชสนะครับก็ดูแล้วก็ไม่น่าจะคมเท่าไหร่นะก็คงต้องพึ่งพาอินากิวิลเลียมเป็นหลักมากกว่านะครับดังนั้นเนี่ยคืนนี้เนี่ยมองว่าคู่นี้นะครับมีโอกาสที่จะออกสกอร์ต่ำ ค่อนข้างเยอะมากนะครับมองว่า ผลเสมอ หนึ่งหนึ่ง เนี่ยน่าจะเป็นคำตอบที่ดีนะครับหรือไม่ก็ถ้าจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งชนะมองว่าน่าจะจบแค่ หนึ่งศูนย์ เท่านั้นนะครับดังนั้นคู่นี้ฟันธงไปที่สกอร์ต่ำกันได้เลยนะครับ สูงต่ำคู่สุดท้ายนะครับในศึกลาลิก้าลีกสเปนคาดิสจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของเซบียาคู่นี้จะทำการแข่งขันกันในเวลาตีสามสิบห้านาทีของค่ำคืนนี้นะครับคาดิสเจ้าบ้านตอนนี้นะครับอยู่อันดับ สิบเก้า ลงเล่น สิบแปด นัดชนะ สอง เสมอ แปด แพ้ไป แปด ยิงได้ สิบห้า เสียไป สามสิบเอ็ด ประตูก็ถือว่า ค่าเฉลี่ย ของการผลิตสกอร์เนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะเกือบๆจะสามลูกนะครับประมาณสองกว่าๆตอนนี้ก็มีอยู่ สิบสี่ คะแนนนะครับสำหรับคาดิสส่วนทางเซบีย่าเนี่ย ตอนนี้นะครับอยู่อันดับสองนะครับเป็นรองจ่าฝูงลงเล่น สิบแปด นัดชนะ สิบเอ็ด เสมอ ห้า แพ้ไป สอง ยิงได้ ยี่สิบเก้า เสียไป สิบสาม ประตูค่าเฉลี่ยของการผลิตสกอร์ก็เกาะเกาะอยู่ที่ประมาณเลขสองนะครับ ก็ถือว่าไม่สูงนะสำหรับค่าเฉลี่ยของเซบีย่านะครับ ตอนนี้เซบีย่าก็มีอยู่ทั้งหมด สามสิบแปด คะแนนนะครับ ผลงานล่าสุดของทางคาดิสคือการเสมอกับเรอัลมาดริดมา ศูนย์ศูนย์ ส่วนทางเซบีย่าเนี่ยเสมอกับบาร์เซโลนามา หนึ่งหนึ่ง นะครับ คู่นี้เจอกันล่าสุดในบ้านเซบีย่าเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มกราคมเกมนั้นออกสูงนะครับ เซบีย่าชนะไป สามศูนย์ ส่วนในบ้านคาดิสเนี่ยล่าสุดเจอกันเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนปี สองพันยี่สิบ เกมนั้นก็ออกสูงนะครับ เพราะว่าเป็นเซบีย่าเนี่ยที่บุกมาเอาชนะไปได้ สาม ประตูต่อหนึ่ง จริงๆแล้วเนี่ยคู่นี้นะครับเจอกัน สาม เกมหลังสุดเนี่ยออกสกอร์สูงหมดเลยนะครับ ก็ถือว่าหลายๆคนนะครับสายสูงต่ำอาจจะมองว่าคู่นี้เวลาเจอกันน่าจะสูงก็เป็นได้ แต่ฤดูกาลนี้นะครับเซบีย่าเนี่ยของทางโลเปเตกีเนี่ยส่วนใหญ่ออกสกอร์ต่ำนะ สิบ เกมหลังสุดนะครับ เอ่อ มีแค่ สาม นัดเท่านั้นนะครับของเซบีย่าที่ออกสกอร์สูง นอกเหนือจากนั้นนะครับคือสกอร์ต่ำทั้งหมดเลย ดังนั้นนะครับคืนนี้เนี่ยผมว่าตัวชี้วัดเนี่ยมันอยู่ที่ทางเซบีย่ามองว่าเซบีย่าเนี่ยเกมนี้น่าจะเล่นรัดกุม และน่าจะโต้คาดิสได้พอประมาณนะครับ มองว่าคู่นี้น่าจะจบที่ หนึ่งศูนย์ เซบีย่าชนะ และสกอร์ต่ำน่าเล่นกว่านะครับ ดังนั้นคู่นี้ให้กดไปที่สกอร์ต่ำได้เลยนะครับก็จบกันลงไปแล้วนะครับสำหรับทีเด็ดสูงต่ำในวันนี้สรุปให้ฟังสั้นๆอีกครั้งหนึ่งนะครับทีเด็ดสูงต่ำในวันนี้ก็คือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสกอร์ต่ำ บียาร์เรอัลสกอร์สูง โอซาซูน่าสกอร์ต่ำ และสุดท้ายคาดิสสกอร์ต่ำนะครับ อย่าลืมนะครับหากชมคลิปนี้แล้วชอบถูกใจ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดทีเด็ดในทุกๆวัน และใครอยากสนับสนุนให้มีทีเด็ดแบบนี้กันต่อๆไป สามารถกดที่ลิงก์ด้านล่างกันได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ